ผมรักแม่ที่สุดครับ
ผมรักแม่ครับ
รักแม่มากนะคะ
รักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
ผมรักแม่ครับ
มากที่สุด
รักแม่นะคะ
รักแม่ค่ะ
รักแม่นะจ๊ะ
รักคุณแม่มากๆค่ะ
วันใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม วันอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ
ผมอยากจะเอาเงินให้แม่ใช้ หนึ่งพัน บาทหรือพาแม่ไปรับประทานอาหารครับและพาแม่ไปทำบุญหลายๆที่ที่แม่ต้องการอยากไปผมก็ อยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ที่สุดครับ
ให้เจ้าเป็นความหวัง
สำหรับของขวัญที่อยากจะนำไปให้คุณแม่ในปีนี้นะคะก็อยากจะซื้อเสื้อสวยๆให้คุณแม่สักตัวค่ะเพราะว่าเห็นคุณแม่ใส่เสื้อแต่ตัวเดิมๆเดิมๆเดิมๆออกไปทำงานหรือออกไปเที่ยวก็เลยอยากจะซื้อเสื้อตัวใหม่ๆให้คุณแม่ใส่บ้างค่ะ
อุ่นละมุน
ผมอยากมอบของขวัญให้แม่ ด้วยการเป็นลูกที่ดี ตลอดปี และตลอดไปครับ
แม้ว่าคุณแม่จะอยู่บนสวรรค์แล้ว ความฝันสูงสุดที่ผมอยากให้คุณแม่คือ ผมจะเรียนกศนให้จบนะครับผมรักแม่ครับแม่ผมขอโทษในสิ่งที่ทำผิดทุกอย่างทุกประการด้วยครับ
คือแม่ผมเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ถ้าท่านยังอยู่สิ่งที่ผมอยากจะให้แม่ก็คือน้ำอัดลมสัก หนึ่งโหลใหญ่ๆครับเพราะแม่เป็นคนที่ชอบกินน้ำอัดลมมากสามารถกินได้เป็นลิตรๆเลยครับ ให้เพราะความรักแม่นะครับน้ำอัดลมจ้า
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อยากให้อะไรก็ได้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกมะลิค่ะเพราะแม่ชอบและที่บ้านก็ปลูกอยู่แล้ว รักแม่มากนะคะ ถึงหนูจะไม่ได้โทรหาบ่อยๆแต่หนูก็รักแม่ทุกวันค่ะ
อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
คิดถึงแม่ค่ะถึงแม้ว่าแม่จะจากไปแล้วแต่ลูกก็จะทำบุญ ส่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทำไปให้แม่ จนกว่าลูกจะหมดลมหายใจรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
เพียงอิ่มท้องที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไอ
จะโทรไปบอกรักนะคะแล้วก็โทรไปขอโทษนะคะในสิ่งที่ที่ผ่านมาบางทีเราอาจจะทำผิดต่อท่านนะคะแล้วก็จะสัญญานะคะว่าจะเป็นลูกที่ดีแล้วก็ เป็นเด็กดี ที่โรงเรียนนะคะก็อยากบอกคุณแม่ว่ารักคุณแม่มากๆค่ะ
ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกร่ำร้อง
ผมขอส่งความสุขไปให้กับแม่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ คนที่กำลังจะเริ่มเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกๆนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนครับอยากจะบอกว่าผมรักแม่ครับ
จากอก ให้ลูกดื่ม กิน
ปีนี้ของขวัญที่คุณแม่จะได้รับจากผมก็คือความรักครับ ผมอยากจะบอกแม่ว่าผมรักแม่มากที่สุดครับ
อ้อมแขน อ้อมกอดแม่
ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานต่อไปนะครับ
ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
อยากจะ ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้แม่ค่ะ แม่ก็จะได้มี เสื้อผ้าสวยๆใส่ค่ะ ก็รักแม่นะคะ
เป็นความหวัง ของแม่ต่อไป
ตอนนี้แม่ผมก็ได้จากผมไปประมาณหกปีแล้วนะครับ ส่งคำอวยพรนี้ไปกับให้แม่ที่ผู้ยังมีแม่อยู่ แล้วก็แม่ของผมที่อยู่บนสวรรค์นะครับผม ก็จะทำบุญส่งไปให้คุณแม่นะครับผม เนื่องในวันแม่นี้ก็ขอให้คุณแม่ทุกๆคนมีความสุขมากๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม
หนูจำได้ว่าหนูเคยถามแม่ว่าแม่อยากได้ของขวัญอะไรไหม แม่ตอบว่าการที่หนูไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลย ก็ถือเป็นของขวัญที่ทำให้แม่ดีใจแล้ว ปีนี้หนูเลยอยากจะบอกแม่ว่า ของขวัญหนูให้แม่วันไหนก็ได้ แต่หนูจะเป็นลูกที่ทำให้แม่ภูมิใจไปทุกวันนะคะ
ปีนี้หนูไม่มีของขวัญจะมอบให้แม่ นอกจากความรักที่หนูมีให้กับแม่ค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักแม่ค่ะ
จากอกให้ลูก
ปีนี้ก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนดีของท่านให้มากๆนะครับ สิ่งไหนที่ผมเคยทำไม่ดีก็อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ครับผม
ของขวัญที่จะให้แม่ปีนี้นะคะ ก็คือกินข้าวด้วยกันนี่แหละค่ะ มันอาจจะดูพื้นๆนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยกัน แต่ว่า ก็คือต่างคนต่างทำงานเนาะต่างคนต่างแบบว่ามีภาระหน้าที่นะคะ ปีนี้ก็จะกินข้าวด้วยกัน ก็รักแม่นะจ๊ะรักมากเลย
อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกองรักเจ้าจึงปลูก
วันแม่ปีนี้หนูอยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลค่ะ เพราะแม่ อยากไปเที่ยวทะเล กับหนูสักครั้งหนึ่งค่ะ
ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง
วันแม่ปีนี้หนูอยากพาแม่ไปกินส้มตำค่ะ เพราะว่าแม่ชอบกินส้มตำแต่แม่ไม่ได้กินนานแล้ว
เพียงอิ่มท้องที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไอ อุ่น
วันแม่ปีนี้ผมอยากให้ดอกมะลิกับแม่ครับ เพราะดอกมะลิคือสัญลักษณ์ของวันแม่ครับ
จากอกให้ลูก
วันแม่ปีนี้หนูอยากพาแม่ไปเดินที่เมกะค่ะ เพราะว่าแม่ชอบเดินห้างค่ะ
อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
วันแม่ปีนี้หนูอยากพาแม่ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ เพราะที่นั่นอากาศดีมากเลยค่ะ
วันแม่ปีนี้หนูอยากพาแม่ไปดูหนังที่โรงหนังค่ะ เพราะว่ามีหนังเข้าใหม่ค่ะ
หนังเข้าใหม่ที่อยากพาแม่ไปดูนี่เรื่องอะไรคะ
มานะแมนค่ะ เพราะว่ามันตลกดีค่ะ
น่าจะไปเที่ยวกับแม่ครับ เชียงใหม่ครับ
ของขวัญที่อยากให้แม่คืออยากมีเงินมากมากจะได้ช่วยแม่โปะบ้าน แม่จะได้สบายขึ้น ทำงานแล้วมีรายได้เข้ามาใช้จ่ายส่วนตัวได้มากขึ้น จะได้คลายความกังวลลงค่ะ
วันแม่ปีนี้ผมก็อยากจะให้ความรักกับแม่ครับ แต่ว่าแม่ของผมอยู่ข้างบนฟ้าแล้วครับผม
อี พี ที่สามของเผือกมันแห้วจากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ คำถามคือ คุณจะให้อะไรเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ ทั้งหมดนะครับคือความรู้สึกที่เพื่อนๆสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ส่งผ่านในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับคุณแม่ทุกๆคนครับรักท่านดูแลท่าน ในวันที่ท่านอยู่ และคิดถึงระลึกถึง ในวันที่ต้องจากกัน รักคุณแม่นะครับ ขอบคุณดนตรีและซาวประกอบโดยพี่โจ้เมืองนนท์ แล้วก็มีการนำไปใช้ร้องโดยซูโน่มาตามรายการเผือกมันแห้วจากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ใน อี พี ต่อๆไปกันนะครับว่าเราจะไปสอบถามอะไรกับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตา ขอเรียกสั้นๆว่าเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ อย่าลืมกอดคนที่คุณรักให้มากๆครับ โดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
วันใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียบวันลอบอ้อมแขนอ้อมกอดแม่พระกอดรักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยอมห่วงใยไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวัง ของแม่ ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกร่ำร้องก็ต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
คุณแม่คือนางฟ้าที่สวยและใจดีที่สุดในโลก รักคุณแม่มากมากค่ะ